รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมเช็คอินโดย พริกไทยตาไร่ทิพย์ ซอสปรุงรสฝาเขียวตราเด็กสมบูรณ์
Preawpakth เช็คอินสัปดาห์นี้นะครับเรายังอยู่กันที่พม่าครับเช้าๆแบบนี้นะฮะได้สูดอากาศสดชื่นแล้วก็สัมผัสวิถีชีวิตวัฒนธรรมของชาวพม่าเห็นแบบนี้แล้วรู้สึกมีชีวิตชีวาครับพร้อมที่จะพาคุณผู้ชมออกไปเช็คอินส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันแล้วนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ มิงกะลาบา
มิงกะลาบา ตอนนี้เราอยู่ที่ย่างกุ้งใช่ไหมฮะเขาบอกว่าย่างกุ้งเนี่ยถือว่าเป็นเมืองหลวงเก่าแก่ในอดีตนะฮะแต่ว่าปัจจุบันก็เป็นเมืองที่สวยงามแล้วก็ใหญ่มากๆเลยในพม่า
ค่ะ ต้องบอกว่าอีก2วันจะปีใหม่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราสองคนค่ะก็จะพาคุณผู้ชมนะคะมาไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคล
ครับผม วันนี้ครับ Preawpakth ที่แรกเราจะไปเช็คอินกันที่เจดีย์ชเวดากองนะครับเพื่อไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ไปกันเลย
ไป
โอ้
โอ้โห ยิ่งใหญ่มากๆนะสำหรับเจดีย์ชเวดากอง
ย เดี๋ยวนะ
หาใครอยู่อะ
ก็หาไกด์ของเราในวันนี้ไง
เอ้านัดไกด์ไปด้วยเหรอ่เอ้าจริงดิ
ใช นี่ไงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
คุณบุ๋มเชิญเลยนี่เป็นไกด์ของ
ค่ะ
คุณบุ๋ม
เราในวันนี้เล่าให้เราฟังถึงความสำคัญของเจดีย์ชเวดากองหน่อยค่ะ
ครับ
ก็ที่นี่นะคะเป็นมหาบูชาสถานอันดับ1ใน 5 ของมหาบูชาสถานประเทศพม่าเลย
ครับ
ค่ะ
นะคะ
ที่ผมเห็นเนี่ยสังเกตดูเขาบอกว่าเจดีย์ชเวดากองเนี่ยมีทองคำที่ประดับอยู่เนี่ยมูลค่าถึง10 ตันน้ำหนักใช่ไหม
60 ตัน
โอ
ฮะน้ำหนักของทอ้งคำแล้วก็ทองคำที่ได้มาส่วนใหญ่จะเป็นพระมหากษัตริย์ที่เวลาเขาจะขึ้นครองราชย์เขาจะต้องมีการมอบทองคำที่มีน้ำหนักเท่ากับตัวพระองค์เพื่อที่จะมอบทองคำเนี้ยมาสร้างเจดีย์
ย
ใช่ค่ะนะคะภายในเนี่ยก็บรรจุพระเกศาธาตุของพระพุทธเจ้ารวมทั้งหมด
ค่ะ
8 เส้น
ค่ะ
ครับ
แล้วก็บนสุวรรณฉัตรนะคะก็จะประดับไปด้วยเพชรทั้งหมด 4,531 เม็ด
โอ
โอ้
้
ด้านบนสุดนะคะจะเป็นเพชร
ครับ
1 เม็ดค่ะ
ครับ
ขนาด 76 กะรัตนะคะ หรือขนาดเท่าฝ่ามือคนนั่นเองค่ะ
ใหญ่มาก
โอ้ประมาณฝ่ามือเลยนะ
คือเท่านี้เลย
ใช่
76กะรัต
ใช่ค่ะ
มหาเจดีย์ชเวดากองนะคะ เป็นพระธาตุประจำปีเกิดของปีมะเมียค่ะ ซึ่งจอยก็เกิดปีมะเมียด้วยนะคะ ก็ควรจะมานมัสการให้ได้สักครั้งหนึ่งในชีวิตเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ
ตรงนี้เนี่ยจะเป็นลานอธิษฐานนะคะ
ครับ
ชาวพม่าส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมากราบขอพรกันที่นี่
อืม อ๋อครับ
ค่ะเขามีความเชื่อนะคะว่าตรงบริเวณนี้เนี่ยเป็นที่ที่ขอพรแล้วจะแบบว่าได้มากที่สุด สำหรับจุดนี้นะคะก็เป็นจุดที่เราจะมาเรียกว่าส่งน้ำพระประจำวันเกิดของเราค่ะเขาก็จะมีความเชื่อนะคะเขาบอกว่าการรดน้ำนะคะอาจจะลดเท่า5ครั้งก็ได้ก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครูบาอาจารย์แล้วก็พ่อแม่ค่ะแต่ว่าวิธีการลดนะคะก็จะเริ่มจากที่เป็นพระพุทธก่อนพระประจำวันศุกร์นะคะแล้วก็มาลดที่เทวดาที่เสาด้านหลังนะคะแล้วก็ที่สัตว์ทางด้านล่างค่ะ
ประเทศพม่าเนี่ยนะครับมีหลากหลายเชื้อชาติแล้วก็ในเรื่องของวัฒนธรรมการกินเนี่ยก็หลากหลายตามไปด้วยนะครับวันนี้ครับเราจะมาเสิร์ฟคุณผู้ชมด้วยข้าวหมกไก่และที่สำคัญเนี่ยนะฮะข้าวหมกไก่เนี่ยถ้าหากว่ามีงานเลี้ยงงานแต่งงานเนี่ยเป็นเมนูที่ถือว่าไฮโซเลยทีเดียวนะ
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ
ในการเลี้ยงคนในงานครับ
ค่ะและร้านที่เราพาคุณผู้ชมมาทานนะคะก็คือร้าน
อืม
KSS จยาซุนค่ะต้องบอกว่าร้านนี้พิเศษมากๆเลยนะคะเพราะว่าเขาได้รับรางวัลนะปี
ครับ อืม
2004
อืม
จากลอนดอนเลยนะคะว่าเป็นข้าวหมกไก่ที่ดีต่อสุขภาพ่เขาจะแบบว่าลดทุกอย่างลงโอ้ย
ใช นี่ๆๆๆพูดมาเยอะแล้วเดี๋ยวดูหน้าตาหน่อยนะฮะอันนี้ใส่อยู่ในหม้อด้วยนะครับแล้วก็จะมีแบบเสิร์ฟเป็นจานน่องใหญ่ๆเลยใช่ไหม
ไฮโซอ่ะ อ๋อ เฮ้ยเจ๋งอะอยากเห็นอันเนี้ย
นะอ่ะให้จอยเปิดหม้อ
<laughs> จะมีแม่นาคออกมาปะ
<laughs>
<laughs> นี่
อ่ะเปิดเลยนี่
เฮ้ยเจ๋งอะดูด
โอ้โหิ
ข้าวหมกไก่หม้อดินค่ะเขาก็จะเป็นแบบว่าข้าวนะคะก็จะหุงอยู่ในหม้อนี้เลยค่ะแล้วก็ข้างล่างค่ะขออนุญาตลืมนิดนึงนะเขาก็จะมีเป็นแบบเป็นไก่ก็จะมีอกกับสะโพก
ใช่ อืม อก สะโพกส่วนจานผมครับน่องในสีสันของเขาจะแบบว่าอาจจะแตกต่างจากบ้านเราบ้านเรานี่ดูสีออกจะเหลืองๆมากกว่านะครับและก็เสิร์ฟพร้อมกับเครื่องเคียงเหมือนกันนะครับ
ที่ สีเหลือง อืม ค่ะ คือปกติข้าวหมกไก่บ้านเราต้องทานกับอาจารย์เนาะที่เป็นพวกแตงกวาดองอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่นี่เขาทานไม่เหมือนกันนะ
อืม
สำหรับจอยจะว่าเป็นข้าวหมกไก่ที่ทานง่ายอ่ะ
อืม
คือมันไม่ได้ฉุนเครื่องเทศมากเนาะแต่มันมีกลิ่นหอมแบบอ่อนๆอ่ะคือไม่ได้เยอะมากแบบรุนแรงอ่ะ
อืม ใช่
หลังจากที่เราทานข้าวจนใกล้เกือบหมดหม้อแล้ว <laughs> เราก็ได้เจอกับไก่แล้วนี่สองชิ้น
ทางที่ดีถ้ากินที่พม่านี่ต้องล้วงไก่ออกมาด้วยนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวจะอิ่มซะก่อน
จะได้ด้วยการเอาคนละอันคนละอัน
อืม
ก็เหมือนกันเนาะ
อ่า
แต่ว่ามันแบบดูน่าทาน
เมงกะลาบา
มิงกะลาบา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
อร่อยมากๆใช่ครับอร่อยแบบนี้นะครับผมมอบให้เลยครับเป็น
อาหารอร่อยมากๆเลยค่ะ
gift set ซอสปรุงรสตาเด็กสมบูรณ์คัดจากถั่วเหลืองอย่างดีนะครับหมักโดยวิธีธรรมชาติมอบให้ครับนี่เลยเจสตินบาแด
เจสุตินบาแด
ช่วงหน้าล่องเรือขอพรจากพระทันใจที่เจดีย์กลางน้ำแล้วมาจิบชาชิวๆกันที่บ้านสไตล์โคโลเนียลสุดเก๋ใจกลางย่างกุ้ง อีกสักครู่พบกันค่ะ